เจ้า แต่เขาตำหนิบุคคลที่กระทำนะ อย่างเช่นบาทหลวงเคยข่มขืนคนก็มี บาทหลวงหลอกลวงก็มี แต่ว่าเขาไม่ได้ไปโทษเรื่องของพระเจ้า ไม่ได้ไปโทษเรื่องของพระเยซู ไม่ได้ไปโทษเรื่องของศาสนา ก็โทษเรื่องของบุคคล แต่ว่าอันนี้เราศรัทธาต่อบุคคล ทั้งๆที่เรายังไม่รู้ว่าบุคคลนี้มันไม่เที่ยง เนี่ย สักวันหนึ่ง อย่างเช่นพระหนุ่มสักวันหนึ่งบางทีอาจจะสึกไป ก็เสียใจแล้ว บางทีหลวงพ่อที่เคารพศรัทธาอาจตายไป เราก็เสียใจแล้ว เกิดเทียบบางทีพระไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย ก็จิตใจหดหู่ต่อศาสนา เนี่ยอันนี้แสดงว่าเรายังไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเลย แต่ถ้าคนใดมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง พระพุทธคืออะไร พระพุทธก็คือ ถ้าเป็นหลักปรมัตถ์ก็คือการรู้ตื่นเบิกบาน พระธรรมคืออะไร พระธรรมคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระสงฆ์คืออะไร พระสงฆ์ก็คือการปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม แล้วมันอยู่ที่ไหน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็อยู่ที่ในใจของเรา ถึงเราจะกราบพระพุทธเจ้า กราบรูปของพระพุทธรูป แต่ใจของเราไม่มีพระ กราบอย่างไรก็ไม่ถูกพระ แต่เราไม่มีพระพุทธรูปเลย เราไปกราบต้นไม้ แต่ใจของเรามีพระ กราบต้นไม้ ต้นไม้ก็กลายเป็นพระ เห็นไหม อันนี้ ดังนั้นเราจึงไปฝากไว้กับบุคคล ดังนั้นคนจึงออกจาก ไม่เข้าวัด ออกจากศาสนากันมากมายในประเทศไทย ก็เพราะอะไร ก็เพราะนี้ เขาไม่ได้รู้หลักของสัจธรรมที่แท้จริง ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าสัจธรรมอย่างที่หลวงปู่หลวงพ่อที่ดังๆอยู่ทุกวันนี้นะ ตั้งแต่อดีตมาก็ตาม ปัจจุบันนี้ก็ตาม ถ้าท่านล่วงลับไปแล้ว ดูเถิด วัดนั้นก็จะเหมือนกับวัดร้างนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อใดที่ท่านยังไม่ล่วงลับอยู่ คนก็เข้ามา แต่ว่าเข้ามานั้นไม่ได้หวังเพื่อจะเอาหลักธรรมคำสอนของท่านเนี่ยไปปฏิบัติ ท่านทำอย่างไรท่านจึงไม่มีทุกข์ ท่านทำอย่างไรท่านจึงดำรงคงอยู่ได้จนถึงบัดนี้ และท่านทำอย่างไรท่านจึงมีชื่อเสียงถึงขนาดนี้ ในเรื่องของการปฏิบัติคุณธรรมเมตตา คนไปไม่เคยจะคำนึงนึกถึงในเรื่องนี้ แต่ไปเพราะอะไร ไปก็เพราะว่าต้องการจะได้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ความเชื่อขลังศักดิ์สิทธิ์ในศีลในธรรมของท่านให้มาปกปักรักษาคุ้มครองเรา อย่างเนี้ยเราเข้าไปแล้วก็ต้องการอย่างนั้น แต่นี้นั่นแหละก็คือเป็นรางบอกเหตุว่า ศาสนาเริ่มเข้าสู่ภาวะของความวิกฤตในพุทธบริษัท บางทีเราสร้างวัดใหญ่ๆโตๆสร้างอะไร นั่นแหละก็เหมือนกับการเป็นการสัญลักษณ์บ่งบอกว่า มีแต่นกพิราบมันจะอยู่ นะจะใช้อะไรก็ไม่ได้เท่าที่ควร บางทีโยมจะขึ้นไปบนโบสถ์หลังใหญ่ๆสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน จะขึ้นไปนั่งไปนอนอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าถือเป็นขลังศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เท่าที่ควร นั่นแหละคือสัญลักษณ์เขาเรียกว่าอนุสาวรีย์แห่งโมหะ ที่สร้างเอาไว้ เนี่ยนั้นแต่ถ้าเมื่อใดเราศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอย่างเนี้ย สักวันหนึ่งมันต้องเปลี่ยนแปลงเพราะมันอยู่ภายใต้กฎของอนิจจัง แต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นมันเหนือกฎอนิจจัง เรียกว่าเป็นพุทธสภาวะ มันจะไม่มีดับศูนย์จะอยู่กับโลกนี้ตลอดไป ถ้าเราเอานั้นเป็นที่พึ่งแล้วนะศาสนาของเราจะไม่มีเสื่อม จะไม่มีเขา อ่าวันเงี่ยนคลอนแคลน แต่ขอให้เราเข้าใจอย่างนี้เถิดพุทธบริษัทถ้าเราไม่เข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะหาที่พึ่งไม่ได้เลยได้ไปวัดนี้วัดนี้ก็อีกอย่างไปวัดนี้ก็อีกอย่างหนึ่งไปวัดนั้นก็อีกอย่างหนึ่งเอาไปมาโทษพระ ดีไม่ดีเราไม่เคยได้โทษจิตใจของเราเลยว่าจิตใจของเราไม่มีที่พึ่งที่แท้จริงอย่างนี้ ดังนั้นเราจึงต้องเอาความจริงมาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้เราได้เข้าใจในอุดมการณ์พระพุทธเจ้าวางเอาไว้แล้วหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการห้า ในโอวาทปาติโมกข์ เนี่ย ทุกวิสาขบูชา ทุกมาฆบูชา ท่านเทศเรื่องนี้เอาไว้ นั่นก็คือโอวาทของพระปาติโมกข์การไม่ทำบาปการทำกุศล อย่าติดดีติดชั่วอย่าติดบุญติดบาป ให้ชำระจิตนั่นเรียกว่าสจิตตปริโยทปนัง นะท่านวางเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วให้พุทธบริษัทเพื่อที่จะเดินตามทางนั้น ดังนั้นเวลาเราไปที่ไหนก็แล้วแต่ให้เราระลึกถึงเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่เสมอ เราทำทานแต่ละบาทแต่ละสลึงของใช้ทุกอย่าง เราอย่ามุ่งหวังว่าเฉพาะให้สงฆ์พระสงฆ์ที่เป็น ตัวคนนี่ให้เราถือว่าเป็นการทำให้แก่พระรัตนตรัย อานิสงส์จะได้มากดังนั้นแน่นอนว่าทานใน ปฏิบุคลิสทานคือทานให้เฉพาะเจาะจงอานิสงส์นี้ได้น้อย แต่ถ้าเมื่อใดเราทานเป็นสังฆทานนะเรียกว่าสังฆทานานิ นี่ก็คือถวายแก่สงฆ์เป็นทานสงฆ์ก็คือหมู่สงฆ์ทั้งหลายท่านว่านั่นแหละคืออานิสงส์ของบุญนั้นจะได้ มากมายก่ายกองเหนือที่จะขนานับแม้กระทั่งว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าทานให้แก่พระองค์เนี่ยร้อยครั้งพันหนก็ยังไม่ได้อานิสงส์ทานให้กับสงฆ์ในครั้งหนึ่งเมื่ออดีตครั้งพุทธกาลมีมาแล้ว นางประชาบดี เป็นผู้ที่เลี้ยงพระองค์มาจนกระทั่งว่าโต เพราะว่าหลังจากประสูติ พระนางสิริมหามายานั้นพระพุทธเจ้าเกิดเจ้าชายสิทธัตถะเกิดได้เพียงเจ็ดวันก็สวรรคตละนั่นก็เป็นน้าที่เลี้ยงมา เนี่ยทำผ้ากำพลอย่างดี นะมาถวายพระศาสดาพระองค์ไม่ยอมรับไม่รับ นะเพราะว่าทานทานทานให้พระองค์เนี่ยมันได้อานิสงส์น้อยนะแต่ถ้าทานให้พระสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยจะได้อานิสงส์มากจนกระทั่งว่าไปทานให้พระรูปหนึ่งเรียกว่า เป็นพระบวชใหม่ นะ พระองค์ต้องการให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเห็นว่าภายภาคหน้าเนี่ยถ้าเมื่อใดเราจงทานแก่รูปใดรูปหนึ่ง หรือเฉพาะเนี่ยท่านบอกว่าต่อไปเนี่ยญาติโยมจะได้อานิสงส์น้อยแล้วก็ พระศาสนาจะอายุสั้น ท่านจึงวางรากฐานเอาไว้ได้ชัดเจน นะดังนั้นเราไปแต่ละวัดแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยเราจะเพียงเพื่อไปทำบุญหรือไปสักการะบูชาพระ ไปเพื่อต้องการให้ท่านมีฤทธิ์มีเดชปกปักรักษาให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ปกปักรักษาให้เราอยู่ดีกินดี คนเราถ้าเกิดมานานเนี่ยมันจะอยู่ดีกินดีมันเป็นไปไม่ได้หรอกโยมถามดูเธออายุเจ็ดสิบแปดสิบปีเนี่ย มันจะอยู่ดีกินดีไปถามดูไม่มีใครอยู่ดีกินดีสักคนหรอก เดี๋ยวก็ปวดหลังปวดเอวแล้วก็กินไม่ได้แล้วก็นอนมาแล้วก็เป็น อยู่อย่างนั้นถ้าอายุยิ่งมากเนี่ยอย่าไปอยากได้อายุยืนเลยโยมถ้าอายุยืนมัน ไม่อยู่ดีกินดีหรอกแต่บอกว่าอายุยืนแล้วจะได้พละกำลังอายุยืนแล้วจะอยู่ดีกินดี ไม่มีทางเพราะว่าสังขารมันเป็นกฎของชราธรรมที่บอกนะ เกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่จะมาคุ้มครองการเกิดการแก่การเจ็บการตายได้ นอกจากใจของเราเท่านั้นเองที่จะคุ้มครองเราเนี่ยเราจึงต้องหาที่พึ่งให้มันได้เวลาเราไปวัดไปที่ไหนก็แล้วแต่ไปศึกษาดูว่าวัดเนี้ยหลวงพ่อเนี้ยท่านทำไมท่านจึงโด่งดังเหลือเกินท่านทำไมท่านจึงไม่มีทุกข์ทำไมท่านจึงมีเมตตาวิหารธรรม ท่านเอาข้อธรรมอะไรมาปฏิบัติ ไปศึกษาดูเอาตรงนั้น นะอย่าไปเอาให้ท่านเพียงแต่รดน้ำมนต์ให้มันก็ดี แต่อย่าไปเอาเฉพาะเหรียญของท่านมามาคล้องคอ มันก็ดีแต่ว่ามันช่วยอะไรเราไม่ได้มากอย่างเนี้ย ดังนั้นเราจะไม่พ้นเรื่องของการเกิดมาแล้วนะแก่เจ็บตายเราจะไม่พ้นหรอกสิ่งเหล่านั้นคุ้มครองเราไม่ได้แต่สิ่งที่จะคุ้มครองเราได้ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือบุญกุศลนี่เอง ที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้นะดังนั้นอาตมาภาพก็ให้ข้อคิดเอาไว้โยมก็นำไปคิดพิจารณาให้ดีนะเวลาเราทำบุญเราก็จะได้บุญเยอะเวลาเราแก้ปัญหาชีวิตของเราเราก็ได้แก้ปัญหาชีวิตของเราได้นะดังนั้นก็ขออนุโมทนาในกุศลจิตกุศลศรัทธาของญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันในทำบุญในวันนี้ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจง ได้สร้างคุณงามความดีนี้ต่อต่อไปจนชีวิตของเราจะหาไม่ถาตุจิลังสตังธัมโมขอพระสัทธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าจงดำรงคงอยู่คู่โลกสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ